วันนี้เป็นวันจันทร์แล้วก็เป็นวันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคมเป็นวันพืชมงคล วันนี้เราก็คงจะทราบแล้วนะครับก็จะมีพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญส่วนพระโคจะเสี่ยงทายอะไรอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราติดตามแล้วก็จะได้เอาข้อมูลเหล่านี้มานำเสนอ คือจริงๆแล้วผมอยากจะให้ท่าน ลองฟังดูตรงนี้ประเด็นสักนิดหนึ่ง คือในทุกวันนี้นะครับ ในการทำการเกษตรเนี่ย เรามิใช่อาศัยแต่ความจำอย่างเดียว เราต้องมองทั้งองค์ประกอบ ในเรื่องของสถิติ สถิตินั้นก็คือข้อมูลในเราออกดอกเมื่อไรฝนฟ้าเป็นอย่างไรข้อมูลผลผลิตมากน้อย นั่นคือด้านสถิติ ด้านที่สอง ก็คงเป็นด้านของ ดินฟ้าอากาศ โดยเฉพาะการพยากรณ์การคาดหมายลักษณะของลานีญาเอลนิโย อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าเป็นการคาดหมายซึ่งอาจจะถูกบ้างผิดบ้างผิดก็ต้องมีส่วนถูกถูกก็อาจจะต้องมีส่วนผิดเพราะเป็นการพยากรณ์ในขณะเดียวกัน ในลักษณะของการเกษตรเอง บางครั้ง ความเชื่อกำลังศรัทธาหรือลักษณะของโหราศาสตร์ ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ถ้าเราลองย้อนไปดูนะครับ นางสงกรานต์ปีนี้ ก็ถือว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารดีอุดมสมบูรณ์ น้ำปีนี้นาคสองตัว คือถ้านาคปล่อยน้ำสองตัวนี่หมายความว่าเขาปล่อยยาวครับ อันนี้คือปล่อยยาวคือตั้งแต่ เดือนพฤษภามิถุนาหรือมิถุนาไปจนกระทั่งถึง กันยา แล้วก็ตุลาคมก็หมดฤดูกาล อันนี้คือนาคสองตัว ซึ่งถ้าหากว่าเราย้อนไปดูพยากรณ์อากาศหรือ กลางปีครับกรกฎาสิงหา ฝนอาจจะน้อยลง แต่พอไปถึงสิงหากันยากันยาตุลาฝนก็จะมากขึ้น แสดงว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดี ในส่วนของวิทยาศาสตร์เองเขาก็บอกว่า ภาวะตอนนี้ประเทศไทยก็จะได้รับอิทธิพลของลานีญาคือฝนตกชุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทับหกสิบ และจะได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบทับหกสิบเอ็ด อันนี้ก็คือความที่เราจะต้อง ฟัง แล้วก็เอามาประเมินสรุป ถ้าเราประเมินสรุปอย่างนี้ตรงกันเลยครับ ข้อมูลนั้นค่อนข้างจะตรง แล้วโดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยก็มีข้อมูลจากในหน่วยงานสำคัญนะครับ นั่นก็คือศูนย์ที่เขามีการศึกษาความแปรปรวนของสภาวะอากาศ เขาก็ระบุแล้วนะครับว่าลานิญานั้นมาแน่นอน แล้วก็จะมาหนักสองปีคือปี ห้าเก้าทับหกศูนย์ แล้วก็ หกสิบทับหกหนึ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่าในฤดูการผลิตหน้านะครับค่อยๆฟังนิดนึง คืออธิบายอย่างนี้ว่าถ้าปีใดก็ตามฝนมาเยอะฝนมาสม่ำเสมอฝนตกหนักปีนั้นจะหนาว ถ้าปีใดก็ตามที่ไม่มีคือฝนตกตลอดแต่ว่าตกแบบในลักษณะเล็กน้อย ฝนขาดฝนทิ้งช่วง ตุลาก็มาพฤศจิกาก็มาธันวาก็มา อันนั้นเป็นลักษณะที่จะไม่มีลมหนาว ก็เหมือนกับสองปีที่ผ่านมาท่านจะสังเกตครับพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาไม่ค่อยมีฝนแล้วครับ แต่ว่าพอมาถึงพฤศจิกาธันวามกรากุมภากลับมีฝนไม้ผลจะออกดอกยากผลผลิตน้อย ราคาก็ดี แต่ถ้าถึงปีนี้หรือปีใดก็ตามที่ฝนมิถุนาตกกรกฎาสิงหากันยาน้ำท่วม คือสามสิบกันยาเนี่ยมันจะมีน้ำท่วมในบางพื้นที่ของจันทบุรีเรา ระยองก็บางส่วน ตรงปีนั้นจะมีหนาวและถ้ามีหนาวหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าไม้ผลออกดอกพร้อมกัน ถ้าไม้ผลออกดอกพร้อมกันนั่นหมายความว่าผลผลิตก็จะเข้ามาสู่ตลาดพร้อมกันราคาก็จะ ย่อมอ่อนตัวลงตามกลไกการตลาด นี่คือจุดมุมที่เราต้องมองต่อไป ไม่ใช่แค่นี้นะครับ เราต้องมองย้อนกลับไปอีกว่าปีใดก็ตามที่มีฝนตกชุก พี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ดูแลไม้ผลเนี่ยจะเจอปัญหามากในกลุ่มของโรคพืช ฝนตกแดด ออกไม่มีฟ้าปิด การแพร่ระบาดของโรคจะเป็นราใบติดราสีชมพูและก็ราไฟทอปธอราก็จะทวีความรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยนะครับกลับถึงปีหน้าโอกาสการเกิด การแพร่ระบาดของโรคเหล่านี้ซึ่งสองปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าบางมากเลยการระบาดน้อยลงหลายท่านป้องกันเตรียมตัวอย่างดีก็เป็นเหตุผลหนึ่ง และปีถัดไปสองปีนี้ จะเริ่มมีการระบาดรุนแรงขึ้นเพราะฝนตกชุกถ้าฝนตกชุกแสงแดดก็ไม่มีต้นก็เปียกพอต้นเปียกฝนตกชุกมีร่มเงามากมีความชื้นสูงไอ้โรคเหล่านี้คือไฟทอปธอราหรือราใบติดหรือราสีชมพูพวกคอร์ติเซียม จะเกิดการระบาด นั่นหมายความว่าโรคจะรุนแรงขึ้น เพราะนั้นถ้าเราเห็นมุมมองตรงนี้แล้ว ย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เราก็ให้มุมมองในเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยการป้องกันมิใช่การรักษา การรักษาก็คือการใช้สารเคมีไปควบคุม ซึ่งอาจจะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรเพราะไม่ใช่สารเคมีไม่ดีนะครับ เพราะฝนเขาตกชุกสารเคมีไม่สามารถจะทำงานได้ แต่เราก็มีวิธีป้องกันโดยการสร้างการปรับการตัดแต่งการปรับโครงสร้างสวนที่จะทำให้อากาศถ่ายเทแสงแดดสาดส่องโอกาสต้นฉ่ำต้นแฉะก็จะมีน้อยลงโอกาสการเกิดการแพร่ระบาดของโรคก็จะลดลง เพราะนั้นมันจะเป็นเหมือนกับสิ่งที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันจึงอยากฝากตรงนี้ไว้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับเพราะวันนี้เป็นวันที่เราจะก้าวย่างเข้าสู่ฤดูกาลหรือปีการผลิตใหม่ ทั้งในกลุ่มของข้าวและก็ในกลุ่มของธัญพืชซึ่งเราชาวสวนเราก็มีโอกาสที่จะต้องผลิตพืชเหล่านั้นเช่นเดียวกันเรากลับมาดูประเด็นในด้านของทุเรียนกันต่อเลยนะครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนจะประสบกับพบปัญหาอะไรบ้างในส่วนของจากฟ้าฝนที่ตกลงมาผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับว่าท่านไม่ต้องกังวลครับถ้าหลังจากนี้ไปแล้วท้องฟ้าแสงแดดอากาศร้อนความแห้งแล้งเข้ามา พืชไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นถ้าในกรณีที่เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ตก นะครับวันจันทร์วันอังคารซ้ำอีก ตรงนี้ท่านต้องให้น้ำหนักความสำคัญทันทีครับกับปัญหาที่จะติดตามมา ปัญหาเหล่านี้ก็จะมีอะไรบ้าง เราต้องมาเริ่มต้นจากคุณภาพภายใน ถ้าเป็นทุเรียนก็ไส้ซึมนะครับถ้าเป็นในส่วนของมังคุดก็จะเป็นไส้เหลือง ยางตกใน ถ้าเป็นในส่วนของไม้ผลอื่นๆอาจจะไม่มีผลกระทบนักลองกองที่งอมเกินไปก็จะเน่าแตกร่วง เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ย ผมอยากจะให้ท่านมองจากสภาพอากาศก่อน ถ้าฝนตกซ้ำความชื้นสูง เราก็ต้องเริ่มให้น้ำหนักความสำคัญกับการป้องกันการควบคุม ในด้านของคุณภาพนะครับ อธิบายอย่างนี้ว่า ถ้าในกรณีที่เป็น ทุเรียน ทุเรียนที่สุกแก่แล้วเนี่ยเราตัดไป เราตัดไปแล้วเราต้องปล่อยให้เขาคายน้ำส่วนกรณีที่อยู่บนต้นและเราจะเพิ่มคุณภาพการสุกแก่เพื่อให้คายน้ำได้ดีก็จะเป็นชุดของทีมเกษตร ก็จะมีในส่วนของตัวโพแทสเซียมไนเตรตนะครับครึ่งกิโลอย่างน้อย สามร้อยกรัม แล้วก็มีซุปเปอร์ดีหรือมีดีไนเตรตมีนิปมีอะโทนิกนะครับมีเซตสี่สิบหก มีเครื่องดื่มชูกำลังชุดนี้แหละครับจะเป็นชุดที่ช่วยแก้ปัญหาอาการ ไส้ซึมได้แล้วก็ความสุกแก่ก็จะสม่ำเสมออาจจะฉีดแค่เพียงครั้งเดียวภายในทรงพุ่ม ประเด็นต่อมาสำหรับมังคุด ในกรณีด้านของศัตรูพืชโดยเฉพาะในกลุ่มของโรคท่านต้องดำเนินการเลยนะครับแต่นี้ประเด็นก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าเราจะพ่นปัจจัยแล้วพวกกลุ่มกลุ่มเหล่านี้ล่ะเอามาใช้ร่วมกันได้ไหมในเวลาเดียวกันตอบได้เลยครับว่าต้องทำครับ เพราะเราจะไปฟังบางอย่างบางเรื่องที่อยู่เหนือเหตุผลเนี่ยมันไม่ได้ ของอย่างเดียวเนี่ยอย่างทุเรียนต้นหนึ่งเราจะไปพ่นสามครั้งยาครั้งหนึ่งปุ๋ยครั้งหนึ่งอาหารครั้งหนึ่งมันไม่ใช่ครับ นั่นหมายความว่าผู้ที่ให้ข้อมูลกับท่านเนี่ย อาจจะเป็นนักวิชาการที่ ตรงเกินไป คือบางอย่างบางเรื่องเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า ถ้าอะไรก็ตามที่เขาบอกผสมไม่ได้ก็ต้องคือต้องเขียนอยู่บนฉลาก แต่ถ้าตราบใดก็ตามที่เขาไม่เขียนบนฉลาก แสดงว่าผสมได้ และถ้าการผสมตรงนี้จะผสมอย่างไรอันนี้เป็นตัวของเทคนิคที่เราจะต้องนำมา ผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่าท่านต้องใช้ไปในเวลาเดียวกันเพราะเราไม่มีแรงงานเหลืออยู่แล้ววันนี้คนพ่นห้าร้อยคนลากสายสามร้อยชุดเดียวแปดร้อยถ้าพ่นสามครั้งแปด สอง สิบหก แปด สามก็ สองพันสี่ เราทำแปดร้อยบาทดีกว่าไปเสีย สองพันสี่ แต่นี่จะทำอย่างไรประการที่หนึ่งถ้าถ้าจะพ่นปัจจัยเหล่านี้หลักการสำคัญนะครับจำที่ท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลท่านให้ความรู้กับเราไว้อาหารเสริมเป็นลูกของคีเลตอาหารเสริมเหล่านี้มีสิทธิ์ไปปรับสภาพน้ำได้ ท่านที่ใช้น้ำบาดาล ที่ผมเคยตอบกับท่านไว้ว่าถ้าท่านใส่อาหารเสริมก่อนอาหารเสริมก็จะไปปรับสภาพน้ำได้ ถ้าท่านมีสารปรับสภาพน้ำท่านก็ใส่เข้าไปถ้าท่านมีสตังค์เยอะท่านก็ไปซื้อมาใส่ถ้ามีสตังค์น้อยใส่อาหารเสริมก่อนถ้าไม่มีอะไรเลยครับน้ำส้มทำกับข้าวน้ำส้มสายชูใส่เข้าไปสามช้อนต่อสองร้อยลิตรแล้วก็กวนปรับสภาพน้ำเสร็จอาหารเสริมใส่ก่อนครับสารกระตุ้นใบสปีดบูมทีเคบูสเตอร์หรือจะเป็น สารป้องกันกำจัดเชื้อราฟอสไฟสองพันแปดฟอสขอบเคของเจียไต อันนั้นคือกลุ่มอาหารที่ใส่ลงไปก่อนที่มันเป็นกรด เสร็จแล้วก็มาในเรื่องของปุ๋ย จากปุ๋ยก็จะเป็นไปในเรื่องของสารอะไร ถ้าเป็นผงถ้าเป็นผงเราก็ละลายน้ำเป็นผงข้างนอกแล้วใส่เข้าไป อย่างเช่นอ่ะตัว ที่เมตาลักซิลอย่างเนี้ยเราก็ต้องผสมข้างนอกมาทาเน็ตอย่างเงี้ยเราก็ต้องผสมข้างนอกแล้วใส่เข้าไปส่วนสารอะไรก็ตามที่เป็นน้ำมันเราก็เอาไว้ท้ายสุด แล้วก็นำไปฉีดพ่น อย่างกรณีซุปเปอร์ดีหรือดีเนเต็ดเป็นอะไรเป็นอาหารเสริมเข้มข้นนะครับผมย้ำว่าไม่ใช่สารเร่งสุก คือบางท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นตัวเร่งสุก แต่ถ้าคนที่เคยใช้แล้วจะรู้ดีว่าเอ้ยมันไม่ใช่เนี่ยเพราะเวลาที่เราเอาไปบวกกับยูเรียก็จะเป็นสารเร่งโตแต่พอเอามาบวกกับโพแทสเซียมคือ สิบสามศูนย์เนี่ยเป็นสารเร่งการสุกแก่ ตัวส่วนของเขาเองนั้นเป็นอาหารเสริมเข้มข้นเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ก่อนอยู่แล้ว ทีนี้ในการพ่นนั้นเนี่ยถ้าหลังจากที่เราผสมแต่ละตัวแล้วก็กวนไปผสมแต่ละตัวกวนไปเสร็จเราไปพ่นเราก็เน้นเฉพาะที่ผลโดยตรง เพราะอะไรเพราะเรา ต้องการที่จะเอามาใช้เพื่อการพัฒนาผล ป้องกันโรคป้องกันแมลงนะครับอันนั้นก็คือเราก็เน้นไปที่ผล ส่วนกรณีของตัวผลิตภัณฑ์บางอย่างที่เราใกล้เก็บเกี่ยว เราก็ไม่ไปใช้สารเคมีซะ เราก็หันกลับมาใช้ยาเชื้อ แมลงเราก็มีเมทาซานมีบัวเรียนะครับเพียหอยเราก็มีไลซินัส ปัจจุบันเนี่ยเวลาที่ท่านผสมนะครับมันอาจจะเป็นผงละเอียดพอละลายน้ำเสร็จเขาจะหายเข้าไปเลยไม่ไม่ต้องเหมือนในอดีต ที่จะต้องมานั่งแช่ไม่มีแล้วครับผสมได้เลยเพียงแต่เรากวนผสมข้างนอกก็จะดีกว่า เราก็ใช้ยาเชื้อไปถ้าป้องกันโรคเราก็มีลามิน่าไตซาน นั่นเป็นประเด็น ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ช่วงหลังจากที่เราใส่อาหารเสริมไปแล้วใส่ปุ๋ยไปแล้ว ทำไมเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญครับผมอธิบายอย่างนี้ว่าขณะนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่จะใช้น้ำบาดาล น้ำบาดาลมีคุณสมบัติมีฤทธิ์เป็นด่าง ถ้าหากว่าน้ำบาดาลที่เป็นด่างจัด แล้วเราเอามาผสมกับปัจจัยก็จะเป็นตัวที่จะหยุดการเคลื่อนย้ายของธาตุอาหารหลายๆตัว ดังนั้นเราก็เอาความเป็นกรด ไปแก้น้ำบาดาลที่เป็นด่างแล้วก็เอาอาหารที่เป็นในรูปของคีเลตมาผสมแล้วเราก็นำไปฉีดพ่น ผมพยายามที่จะให้ท่านเห็นภาพตรงนี้อีกส่วนหนึ่งว่า แรงงานเป็นส่วนที่เราจะต้อง ลดการใช้ และการใช้เทคนิควิชาการเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นเหตุผลที่เพียงพอที่ทำให้เรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปพ่นหลายครั้งหรือปฏิบัติงานหลายที เวลาของเราก็ไม่ค่อยจะมีนะครับแรงงานก็หายากผมย้ำตรงนี้อีกครั้งว่า เราสามารถที่จะปฏิบัติไปได้ในครั้งเดียวกัน ระหว่างการเพิ่มคุณภาพการควบคุมโรคหรือการควบคุมแมลง เพียงแต่ว่าเราจะต้องเน้นเฉพาะจุดคือบางท่านจะติดนิสัยนิดเดียวครับว่าไหนๆก็พ่นแล้วพ่นใบไปด้วย อันนั้นมันเป็นเหตุผลที่อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นในเวลานี้ เพราะว่าเราต้องการที่จะไปดูเฉพาะจุดคือผลผลิตเท่านั้น ถ้ายังเป็นไม้ผลด้านนอกอันนั้นก็ว่ากันไปเรื่องหนึ่งนะครับแต่สำหรับกรณีทุเรียนลองกองเนี่ยเราก็เน้นเฉพาะที่ตัว ตัวพืชเท่านั้นในผลผลิต ประเด็นต่อมานอกจากในเรื่องของศัตรูพืช เราก็จะมีปัจจัยในลักษณะของการ ที่เราอาจจะตกแต่ง คือการเพิ่มคุณภาพของผลผลิต อันนั้นเป็นเรื่องเฉพาะแล้วแต่กรณี พี่น้องเกษตรกรครับในด้านของสิ่งหนึ่งที่เราพยายามให้ท่านเห็นภาพในวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของ แรงงานกับการจัดการที่จะไปดูแลในการเพิ่มปริมาณคุณภาพและก็ปกป้องผลผลิตโดยเฉพาะในเรื่องของทุเรียนอาจจะมีตัวอื่นเสริมเข้ามาบ้าง คือกรณีของการที่จะเสียหายในด้านคุณภาพภายในเนี่ยมันเกิดจากการหายใจคายน้ำถ้าพืชเขาคายน้ำได้ปัญหาก็จะไม่เกิด แต่ถ้าเขาคายน้ำไม่ได้ปัญหาเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้น นี่เป็นประเด็นนะครับ ส่วนกรณีของศัตรูพืชก็จะเกิดตามภาวะพืชอาหาร อย่างเช่นทุเรียนเริ่มมีความหวานอากาศเริ่มชื้นโรคผลเน่าก็จะเข้ามา แต่ถ้าทุเรียนมีความหวานอากาศไม่ชื้นอากาศแห้งแล้งโรคเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในสู่ผลได้เพราะผลไม่มีบาดแผลให้มีโอกาส ให้เขาเข้า ในเรื่องของการป้องกัน ถ้าเราจะเน้นการป้องกัน และก็เป็นช่วงระยะใกล้เก็บเกี่ยวเราก็หันไปใช้ยาเชื้อเชื้อแทนซะ เพราะเขาก็จะอยู่ได้ในระยะยาวแล้วก็มีความปลอดภัยต่อเราเองต่อสิ่งแวดล้อมและก็ต่อผู้บริโภคแต่ในทำนองหรือในขณะเดียวกันถ้ามันมีการระบาดแล้ว เราก็จะต้องใช้สารเคมีเข้าไปควบคุม เพื่อที่จะให้ผลของการควบคุมนั้นมีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็ว และหลังจากที่เราควบคุมด้วยสารเคมีไปแล้วเราก็มาปกป้องคุ้มครองได้ยาเชื้อต่อไป วันนี้บริษัทแอปพลายเคมพัฒนาขึ้นมามากเลยนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นในเรื่องของผลงานวิจัยที่เราได้ทำงานชิ้นล่าสุด คือพยายามรวบรวมเอาสารเคมีทั้งหมดที่มีอยู่แล้วมาทำการควบคุมเพี้ย ลากำมะหยี่ผมต้องขออนุญาตนะครับเรียกคำว่าเพลี้ยก่อน เรายังไม่ระบุว่าเป็นเพลี้ยหอยหรือเป็นเพลี้ยแป้ง เพราะยังไม่มีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาแต่ที่แน่ๆครับ ลาที่ท่านเห็นเป็นสีขาวเป็นใยเหมือนสำลีอันนั้นคือลากำมะหยี่ ล่าสุดเราสามารถที่จะควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วด้วยสารเคมีก็คือตัว โตกุไทออน คือโตกุไทออนเนี่ยหลายท่านอาจจะไม่คุ้นหูนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นสารเคมีในอดีตที่ผมใช้กันมาผู้ปลูกฝรั่งจะรู้จักกันดีในการควบคุมเพี้ยแป้ง แล้ววันนี้เราก็ลองเอามาพัฒนาจนกระทั่งสามารถที่จะควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนตัวต่อมาที่เราใช้อีกก็คือตัวยาเชื้อไลซีนัส ไลซีนัสเป็นยาเชื้อที่ใช้ควบคุมหอยหรือหรือในส่วนของตัวหอย ซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นตัวที่เราต้องหมักและเราต้องแช่ปัจจุบันไม่ต้องแล้วครับผสมน้ำพ่นได้ทันที เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมนำให้เห็นก็คือว่าการศึกษาวิจัยพัฒนาเนี่ยบางครั้งมันต้องร่วมกัน ร่วมกันระหว่างสารเคมีกับกลุ่มยาเชื้อเพื่อให้เขาทำงานในระยะสั้นเคมีทำงานก่อนระยะยาวยาเชื้อทำงานต่อไปแต่ทั้งสองตัวจะต้องมีตัวเสริมประสิทธิภาพคือสารจับใบ เพื่อลดความเสียหายลดการชะล้างลดการทำลายของแสงแดด นี่เป็นประเด็นครับ ที่เล่าให้ฟังในช่วงท้ายรายการก็เหมือนกับปุ๋ยครับ อย่าไปบอกว่าปุ๋ยอินทรีย์ดีกว่าเคมีและเราก็ไม่เคยบอกว่าเคมีดีกว่าอินทรีย์ ทั้งสองตัวมีคุณภาพอินทรีย์ดูแลด้านทางกายภาพของดิน เคมีก็จะดูแลในเรื่องของคุณภาพทางเคมีเพิ่มปริมาณคุณภาพผลผลิตนั่นเป็นประเด็นที่อยากจะฝากไว้ในวันนี้สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงจะต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
ทำสวนทุเรียนใจเรารัก หาตัวยากหากไม่ตั้งใจ
ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ได้
หาวิชาการที่จริงนั้นใช้ และกำลังใจไว้คอยให้ภาค
สนับสนุนรายการของเราด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทเหล่านี้ที่ใช้เพื่อเกษตรจันทบุรีในทุกสาขาที่ใกล้บ้านท่านพบกันพรุ่งนี้ครับขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขสวัสดีครับ
ถึงมันจะยากกว่าที่เราคิดถึงมันจะผิดช่างมันเมื่อไร เปิดฟังรายการอาจารย์ดนัยเป็นเพื่อนคู่ใจในยามมีปัญหา มีปัญหา